มาสวัสดีนะเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยสวัสดีครับผมครับเอากล้องนิดนึงนะวันนี้ วันนี้เงียบๆฝนตกอย่างนี้เราต้องมาแวะมาช่วยกันนิดนึงนะครับมาดูดีกว่าวันนี้มีอะไร เจ๊ขอดูฮาร์ดดิสก์210 จิกหน่อยดิ เนี่ย นะ มา ฮาร์ดดิสก์2 TB ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ายังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะก็ซื้อก็ลองวัดดวงดูแต่ผม ซื้อบางทีก็ดีทีก็เสีย
หมดอะค่ะ
ใช่มันสลับกัน
ขายตาม
แต่ส่วนมากก็จะดีอะนะแต่2 เทนี่ก็วัดดวงอยู่เหมือนกัน
200ทั้งโพสไปเลยน่ะ
มา แล้วก็มีสเบลของไอว่า ได้มีฝาปิดถ่านอะไรครบหมดแล้วตัวเนี้ย อ๋อตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จเหรออ๋อครับผม ครับ อ๋อตัวนี้เป็นแบตเตอรี่แบบชาร์จด้วยตัวนี้ ไอว่า แล้วก็มี อะไรโทรศัพท์มือถือโน้นตัวนี้เป็น S6 ตัวนี้ S6 S6 ตัวนี้กับมือถือของ ASUS นะ แต่ส่วนมาก มือถืออย่างเงี้ย ผมเอาไปลองที่บ้านแล้วก็ใช้งานได้นะ มันไม่ใช่แบบ ใช้เอาต้องมาซ่อมไง แต่ก็แล้วแต่เครื่องแหละต้องเลือกเอาเองนะครับ ว่ายังไง ครับผม นะ ของเว่ยตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าไอ้ตัวข้างมันไม่มีเห็นไหม เมื่อวานน่าจะของเยอะใช่ไหมเจ๊
ฮะ
เมื่อวานของเยอะปะ
เมื่อวาน เยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหม เมื่อวานวันไม่มา
เมื่อวานนาฬิกาพี่โอเยอะกับแว่น
อ๋อมันกากับแว่นใช่ไหม
แล้วก็ขาย เงินไอ้เนี่ยสร้อยเงินสร้อยทอง
อ๋อสร้อยทองด้วย
ใช่เงิน
อ๋อสร้อยเงินก็สร้อยทองเจ๊คงไปลงจำนำนะทุกคน
ลงเงินเยอะ
<laughs> ใช่
สร้อยเงิน
ถ้าสร้อยทองเนี่ยคงไปเยาวราชแล้วนะครับ <laughs> นะ นั่นนี่มีเงินอันนี้ด้วย
เป็นแก้วน้ำค่ะ
เงินต่างประเทศ
เปิดตรงหัวนั่นน่ะแก้วน้ำไม่ใช่ได้เลน
นี่เงินจาร์ดก็ไม่รู้นี่เงินอะไรไม่รู้อะ เงินหนีบไปก่อนเดี๋ยวจานนี้ เงินอะไรไม่รู้ทุกคน เป็นเหรียญเป็นเหรียญนี่ ทั้งเหรียญไทยเหรียญต่างประเทศมีหมดเลย เหรียญไทยน่าจะมีอยู่ แบบรับซื้อเหรียญ10เหรียญละ5 บาทอะไรเงี้ยมีป่ะเจ๊ <laughs> ผมรับซื้อนะเหรียญ10เหรียญละ5 บาท ดีไหมดีนะ <laughs> แล้วก็มี วันนี้น่าจะไม่ค่อยมีแล้วน่าจะหมดตั้งแต่เมื่อวานนะครับของอ่ะแต่ว่าผม แวะมาเฉย เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อนดีกว่าไม่มีฮาร์ดดิสก์ของฮิตาชิด้วย ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊ก อึ๊บ เจอฮาร์ดดิสก์ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้ กี่จิกโน SATA 3ตัวนี้น่าจะประมาณ500จิกแหละ500จิก ก็ขามองกล้อง เราดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นของ ทั่วไปนะครับ มาเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเขาเอาอะไรน่าสนใจมาแบบมันลงบ้าง นี่เพ วัน PS1 นี่มี2เครื่องนะเพวันอ่ะตัวใหญ่อะปะตัวนู้นเครื่องหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อีกเครื่องหนึ่ง อ่ะลองดูก็ได้ แต่ส่วนมากก็น่าจะเปิดติดอยู่นะทุกคนแต่ว่าหัวอ่านผมไม่แน่ใจนะเห็นปะ ส่วนมากก็เปิดติดนะใครสะสมเป็นแบบคอลเลกชัน PlayStation อะไรเงี้ย ก็มาได้ เป็นไงบ้าง อ่ะโอเค ใครสะสมเป็นคอลเลกชันอ่ะเพย์ ตัวใหญ่ตัวอ้วน มีอยู่2เครื่องก็หมายว่า PlayStation มันออกมา2รุ่นเนาะ รุ่นตัวอ้วนกับตัวผอมอะไรเงี้ย มีอะไรทุกคน ลองดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอะนะ ตอนนี้ก็เป็นจอย เกม แต่ผมว่าจะหาอะไรไม่รู้วะ เดี๋ยวก่อนนึกอ๋อ จะหาไอ้แผ่นเพซี เดี๋ยวต้องลองเดินดูก่อนนะทุกคนว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าที่แล้วได้ตัวเครื่องเพซีจากร้านพี่แก่นไปราคาก็ถูกอยู่เหมือนกันนะครับแค่ 3,500 เอง แต่วันนี้ไปเดินดูแผ่นมาก่อน ฮะ เจอรองเท้าอ่ะไป เดี๋ยวขอสลับข้างต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอ เครื่องเสียงตัวนี้วะ เอาเครื่องเล่น DVD อ่ะ ตัวละ100เองตัวเนี้ย ใครเอาไปทำต่อก็น่าจะได้อยู่นะ มันสายไฟมันโดนตัดไปแล้วไงแต่ว่าข้างในมันยัง น่าจะใช้ได้อยู่นะ เราดูก่อนทุกคนเข้ามาดูข้างในด้วยกัน มีอะไรบ้าง มันต้องคอยรื้อดูอ่ะใครที่แบบเป็น สายซ่อมสาย DIY ก็น่าสนใจอยู่นะถ้ามาอยู่ตรงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้อง อันนี้ก็อะไรไม่รู้ นี่เป็นตัวเคาะกระจกมันอะ แล้วก็อะไรไม่รู้อะตรงเนี้ย ตัวเคาะ กระจก แล้วก็มีใบมีดคัตเตอร์ด้วยข้างใน นี่เป็นตัวช็อตไฟฟ้าป่ะตอนนี้ ได้ป่ะคุณดวง ตัวช็อตไฟฟ้าป่ะ เออ
เอาไว้ป้องกันแก อย่ามาใกล้
เนี่ยเขาจะกดตืดเนี่ย มันน่าจะใช้แบตเตอรี่แต่ว่านี่เป็นเหมือนเป็นไอตัวช็อตยุงอ่ะ น่าจะใช้ลมไฟแบบนั้นอ่ะ นี่ไง พอเสร็จแล้วเขาก็กดตืดตืดตืดอย่างงี้ใช่ไหม เครื่องช็อต เอาไปทำได้นะทำมาขายได้ทุกคน เครื่องช็อตเนี่ย แม่ไม่ถูกใจอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ ถูกใจใช่ไหม แล้วก็มีสเบลตัวนั้นตัวนึงเห็นปะสเบล แล้วก็นี่แค่หาไอตัว ไอ PSU อ่ะ สำรองไฟอ่ะเอาตัวนี้ ส่วนมากมันก็โอเคสภาพนะมันไม่ได้แบบ
UPS
UPS PSU กับ UPS เดียวกันแหละ PSU power supply ป่ะ เนี่ย UPS ไป ครับน่าจะหมดนะทุกคน แล้วก็เป็นชุดตัวปลั๊ก โอเค ต้องค่อยๆดูอ่ะผมว่าพวกของ อันนั้นก็เห็นว่าไอชุดเครื่องเสียงของไพโอเนียป่ะตอนนั้นนะครับ มีเทปด้วย แล้วก็มีชุดซีดีด้วย ไพโอเนียนะเป็นครบชุดเลยป่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ได้ประมาณ200-300เนี่ยแหละมาปิงปอง ไม่ปิงปองก็มี เยอะนะทุกคนของมันหลากหลายเราต้อง มาดูอันนี้ก็ ไอที่เสียบน่าจะที่เสียบไปตัว พวกกระทะไฟฟ้า เสียบกระทะไฟฟ้า มีเยอะนะครับใคร สนใจก็มาดูได้ อะไรอะไรเงี้ย เนาะโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้ สามร้านจะหน่อย เสร็จแล้วเจ๊เสร็จแล้วครับผมสวัสดีครับ ที่น่าเจอกันใหม่ครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีครับ โอเควันนี้สวัสดีลุงด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับผมมา แวะมาดูสะดุดตาของไมคลิปเลย J4 Plus
J4 Plus
จริงๆแล้ววันนี้ฝนตกแต่ทุกคนดูดิ บรรยากาศนี่แบบ หน้ามาเรามาถ่ายนะคนไม่ค่อยมี <laughs> เราต้องมาถ่ายนะเราเปิดเครื่องแป๊บนึง แล้วก็มี GPS ของ Garmin ตัวนี้อีก2ตัว เป็น Navy 2ตัว Garmin เมื่อวานไม่ได้มาเพราะว่า ผมตื่นสายแล้วก็ฝนมันตกไงอันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะอ๋อแบตเตอรี่อ่ะแบตเตอรี่ อิบ ไม่มีถ่านชาร์จด้วยพร้อมนี่ด้วย มาทุกคนมาดู J4 กันดีกว่า J4 Plus โหใหม่อยู่เลยอ่ะ 2,300 อ่ะทุกคน 109ครับว่าใหม่จริงด้วย รุ่นใหม่เลยตอนนี้ เราไปดูรอมแรมกันดีกว่าว่าเท่าไหร่นะครับ การจัดการอุปกรณ์ การดูแลอุปกรณ์ ครับหนึ่งนะรอม16นะครับตอนนี้รอม16แรมได้อยู่ที่ประมาณ2จิกนะครับ รอม16แรม2 2จิกใช่โอเค J4 Plus ตอนนี้ 2,300 นะครับตอนนี้เครื่องใหม่อยู่นะสภาพ มาผมล็อกหน้าจอไปก่อน คืนให้ลงก่อน เรามาลองมาดูตู้ดีกว่าเพราะเมื่อวานเราไม่ได้มาอัปเดตนะครับ นี่แบบ ยังเหลือเยอะอยู่นะ อยากได้ จอยเพย์4จริงๆแล้วอ่ะนะ โดนนี่ก่อนเป็นอะไรมั้งอ่ะ ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ นี่ก็พานาโซนิกตัวนี้น่าจะเป็น MP3 ใช่ไหม เขาเล่น MP3 มั้งอ่ะ ใช่ ก็เล่น MP3 นี่ไงเมมไม่เสียบให้ด้วย MP3 แล้วก็อันนี้กับตัวตรวจนั่นไงหาไอ้กล้อง จับความเร็วไง มี external hard disk ป่ะนี่ไง external hard disk mini station เท่าไหร่น่ะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะทุกคน mini station ลดลงต่อลงสัก100 external hard disk อ่ะเดี๋ยวกันลอง ฮึบ ตอนนี้ ชัดเลย power bank ของ Sony นะครับตอนนี้ power bank Sony ดูต่อ ได้เป็น PSP รุ่น
พัน
3,000 นั้นทุกคน รุ่น 3,000 นั่นตัวนี้ทุกคน แต่ว่า มันไม่มีฝาหลังกับแบตเตอรี่นะแต่ว่าเครื่องยัง
ใหม่ๆอยู่นะ
ใหม่อยู่นะผมว่า แล้วจอยัง โอเคอ่ะใช่ไหม
แต่ปุ่มมัน
ผมก็ยุบๆอยู่แหละ แต่ว่านี่นะ ดูจอข้างในมาเลยยังแบบสวยอยู่เลย มีเมมอยู่ปะดูกัน อ่ะเจอกัน มีเมมไหมมีเมมไหม เมมไม่มีแต่เรามีเสื้อเมมอยู่ที่บ้านอยู่ใช่ไหม เนี่ยมันยังโอเคอยู่นะ เพราะเครื่องยังไม่เคยแกะปะ รุ่น 3,000 ใช่ตอนเนี้ย
อืม
PSP รุ่น 3,000 เห็นปะ อ่ะ โอเค วางก่อนเดินดูต่อ ก่อนเป็นจอยของ P3 นะครับ P3 แล้วก็รีโมทไม่รู้รีโมทอะไรไม่รู้หรอก ไม่รู้รีโมทอะไร
รถบังคับ
นี่อะไรขาโดรนเหรอขาโดรน มาดูฮาร์ดดิสก์ตัวนี้กัน160 จิก100 บาท ฮาร์ดดิสก์ ก็มีอันเนี้ย สว่านไฟฟ้า อ๋อของแบ็กนะ เป็นสว่าน
ใส่ถ่านหรือชาร์จ
200 ฐานชาร์จ เป็นถ่านนะเป็นถ่านชาร์จ นี่อะไรไม่รู้อ่ะไฟแช็กมั้ง ใช่ปะ
ฮ่าใช่เหรอ
ไม่ใช่
ชาร์จได้ด้วย
มันเป็นฮาร์ดดิสก์อะ160 จิกปะ
ดีว่าอะไรอ่ะ ดีว่าไดรฟ์
ยี่ว่าไว้ แม่160 จิกนี่ไง ดูจากทรงแล้วน่าจะเอาน่าไปใส่ข้างในอ่ะ
อ๋อ
น่าจะเอาไอ้นั่นอ่ะไอ้ memory card ใส่ข้างใน
วิทยุ
เนี่ยนะ
วินเทจ
อ๋อ National ด้วยนะ รุ่นเก่าเลยเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ลง850ทุกคน เดี๋ยวต้องดูปีที่ผลิตอีกทีนะแต่ว่าดูจากอายุนี่
ต่ำกว่า30
เกินอ่ะเกิน40อ่ะคำว่า40อ่ะ แกกับผมว่าแกกับผมแน่40 ปี850ทุกคน พวกโครเมียมพวกอะไรมันก็โอเคอยู่นะใช่ไหม
เก็บไว้เป็นสะสมไม่เป็นสะ
เขาน่าจะเอาใส่ตู้ไว้เนาะแล้วเขาออกมาแบบโละตู้อะไรเงี้ยเนาะผมว่าดูจากไอ้โครเมียมมันยังไม่แบบไม่นี่เลย ใช่ เนี่ยแบบเอาไปที่บ้านเอาวิทยุกูมางี้ยุ่งเลยนะ <laughs> เอาวิทยุกูมาดิไม่ไหวแล้วทุกคนวิทยุกูมาแบบมีเสียงตามถึงบ้านเลยไม่ไหวนะ <laughs> แซวเล่นนะครับแซวเล่น อ่ะโอเคเดี๋ยวดู
เดี๋ยวมันจะตามไปหาคนถ่าย
<laughs> ถึงบ้านเลยนะยุ่งเลยนะ <laughs> เอาวิทยุมา <laughs> โอเคเดี๋ยวผมดูฮาร์ดดิสก์ตัวนี้แป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เป็น External Hard Disk ของ Hitachi นะทุกคน แต่ดูแล้วแบบเขาแกะแล้วเขาเปลี่ยนโอ้ยฮาร์ดดิสก์ใส่ไปตัวนี้ อ๋อเขาว่าฮาร์ดดิสก์ใส่นี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันน่าจะออกได้อยู่นะ
กล้อง นี่ก็มี
มันเป็นฮาร์ดดิสก์อะคุณหนู เขาฮาร์ดดิสก์ใส่เข้าไปข้างใน ดูฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ความจุเท่าไหร่ ผมลองแง้มๆดูก่อน
แกะได้เหรอ มันไม่ได้ขันน็อตเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ขันน็อตไว้นี่ไง นี่ไง
ข้างตรงกลางก็ไม่ได้ขันอ๋อ
ใช่
ไปต่อ
นั่นให้ลอจิก นี่ไง
หลายตัว
ใช่เอาด้วยเอาด้วย ได้ตัวละ100ถามลุงเก็บ2ตัว เฮ้ยอะไรวะไว้นี่มันขามันนี่หว่าใส่ขามันด้วย เอาไว้สำรองข้อมูลไง บางทีพวกข้อมูลไฟล์มันเยอะเกิน เราไม่มีอะไรสำรองไว้ ใส่ไปด้วย2ตัว มามีอะไรอ่ะคุณต้องถือได้ไหมกันผมถือกล้องก่อน อ่ะ โอเคมีอะไรอีก ในกับไฟฉาย แล้วก็อันนี้ไพโอเนียนี่คืออะไร อะไรไม่รู้นะ ก็เมาส์ของนับโว เป็นเมาส์บลูทูธ เมาส์บลูทูธนะทุกคน ก็มีไมค์กล้อง อันนั้นกล้อง Wi-Fi มาเดี๋ยวดูในตู้กระจกดีกว่ามีอะไรมั้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่อะไรอ่ะ นี่เป็นเครื่องเล่น MP3 ป่ะเออ นี่วอลลุ่มปิดเปิดอยู่ ร้านนั้นมา
ยัง
อ๋อยังไม่มา
เที่ยงนู่นอ่ะ
เครื่องเล่น MP3 โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววนมานี่กันเดี๋ยวดูของข้างในกันมีอะไรบ้างดูสเบลดิเบลเยอะนะ โอ้ใครตามหาซาบ้า ลังเนี่ยทั้งหมดเลย นี่หมดเลยเนี่ย แล้วก็
จอย
จอยเกม มีเยอะอยู่นี่ก็จอยเครื่องวิวมันอะ ใช่ เครื่องวีเครื่องวิวเครื่องวีวีมั้ง ไม่รู้ชื่อวีชื่อวิวไม่รู้ นะมาดูข้างในตู้ดีกว่า นี่ไงวิทยุเมื่อกี้ไง โหมันหนักมากเลยนะลุงตัวเนี้ย ใช่ไหม เออ หนัก
เก่ามันจะหนัก
หนักมากเลย มันหนักกับอะไรวะน่ะ หม้อแปลงแล้วนะหม้อแปลงก็ปาไปเป็นโลแล้วมั้งน่ะ หม้อแปลงมันใหญ่นะรุ่นเนี้ย
อ๋อ ไม่ใช่
มันถอดได้นะตอนนี้ดึงถอดได้
อันนี้มันอ๋อติดกับลำโพง
ใช่ใช่ มาดูในตู้ดีกว่ามีอะไรบ้าง ถ้าของเมื่อวานของเยอะนะวันนี้ไม่เห็นจะมีนะวันนี้
คนเอาไปหมดแล้ว
น่าจะ คนน่าจะไปหมดแล้วนะ ที่เหลือของที่มีมูลค่าหน่อยก็ไม่น่าจะเก็บไว้ตรงนี้เพราะว่าขโมยขโจรเยอะ จอยเครื่องวิว ใช่ไหม โห มันต้องขายพร้อมนั่นนะเทปด้วยป่ะตอนเนี้ย ขายเครื่องพร้อมเทปด้วยเพลงสุรพลด้วยพวกนี้น่าจะได้นะ ถ้ารุ่นใหม่ๆไม่ได้หรอกเพราะว่าแต่ มันไม่ตึมๆต้องฟังสายรุ่นเก่าๆมันถึงจะอินนะทุกคน นะโอเค น่าจะประมาณนี้แหละของสัปดาห์ที่ว่าเมื่อวานเราไม่ได้มา ก็เลยไม่มีอะไรที่แบบน่าจะตื่นเต้นมากสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็มีอะไรมาอันนี้เป็น external ต่อไอแผ่นซีดีนอกไง external DVD ตอนนี้ก็ ตัวปั๊มลมโดนตัดสายไปเรียบร้อยแล้ว
แฟนเอ็ก จะรู้จักวงนี้ไหม
เฮ้
เกิดไม่ทันอ่ะ
โอ้โหเกิดไม่ทันหรอก ถามตะโก้นนทันน่าจะทันอยู่ นี่อะไรไม่รู้ทุกคน
เฉลียง
ของฟิลิปอะ เป็นลำโพงปะ น่าจะลำโพงมั้งอะ
วิ่นในโอ้โหไม่รู้จัก
ลำโพงวิทยุเทปอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ในกระปุก อันนี้ก็อันนี้ต่อเข้ากับอันนี้มา เมาส์ตัวใหญ่เข้าไปแล้วหรอวะเดี๋ยวก่อน เมาส์ เอาเมาส์ไปแล้วเนี่ยว่ะ เมาส์ตัวใหญ่อะ แล้วมันเอาลงไว้ข้างล่างเนาะ เอาลงไว้แล้ว
อันนี้ก็เท่ดีนะ
ฮะ มันไม่เหมือนตัวนั้นตัวนั้นมันนี่กว่า
อันนี้น่าจะมีไฟตรงนี้
ตัวนั้นมันเป็นตัวแข็งแรงกว่า เนี่ย numpad นี่คนตรง numpad ตัวนี้เป็นบลูทูธอ่ะ
บลูทูธใช้ได้เปล่าไม่รู้
ใช้ได้อยู่ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเธอได้อ่ะเลยแกะข้างในดู
จิ๊บ ไม่ผ่าน 3A
สามไป numpad บลูทูธ ไป นะ นั่นนี่เหรอวะ น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคน น่าจะหมดแล้วนี่อะไรไม่รู้เนาะ อะไรวะเนี่ย Star Trek มันแบบออกลำโพงออกอะไรได้ ตัว control ป่ะ headset แล้วก็ speaker อะไรไม่รู้ว่ะ ได้ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวผม จะตั้งให้ลงก่อนนะครับสองตัวนี้ไอตัว External Hard Disk สองตัว